ตายไปฮะ เกี่ยวโดนดีแลกเก็บดีแลกมาได้หนึ่งตัวฮะ
กัวเสี่ยวเซียน วันนี้คือวันตายของเจ้า โอหังแน่จริงก็เข้ามา
ดูเหมือนเวเลสจะแค้นในช็อตแรกฮะกด ulti เกี่ยวเข้าไปยกเวเลสกลับมาแต่เวเลสยังสู้กลับต่อยังไงเอนโซเสียบเข้าไปเรียบร้อยฮะล่วงคู่ เอาละครับ เหมือนจะมีประเด็นที่เลนกลางกันอีกแล้ว เกี่ยวดีแลกไปได้ฮะกด ulti เข้าไปเก็บดีแลกไปได้ฮะ ตอนนี้วีโร่3-1ฮะจะไหวหรือเปล่า แต่เหมือนจะมี passive กันตายไว้อยู่ฮะแต่จะรอดไหม
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ไม่รอดอยู่ดีฮะเวเลสเข้ามาเติมฮะเอนโซกด ulti เกี่ยวเข้าไปพุ่งเสียบไปหนึ่งทีเก็บเวเลสไปได้ต่อไปก็เป็นตาสลิมนะฮะโดนเกี่ยวไปหนึ่งทีฟาดไปตายเรียบร้อยฮะเก็บคิวสลิมไปได้ quad kill สวย โอ้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม P'MUEN BEAM นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่ถูกปรับใหม่อย่างเอนโซมา ซึ่ง ก็ได้ข่าวว่ามันปรับใหม่ก็เลยมาเล่นสักหน่อย ว่ามันเป็นยังไง รู้สึกว่า ulti จะเก็บ สะสมได้3 stack ใช่ปะแล้วก็เหมือนระยะการพุ่งอ่ะมันจะไกลขึ้น กว่าเดิมด้วย มันเล่นง่ายขึ้นอ่ะ เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะเล่นง่ายหรือมันจะโหดขึ้นขนาดไหน เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันในเกมนี้กัน นะ ตอนนี้ก็สลิมฝ่ายตรงข้ามได้เก็บ first blood ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลนบนเอมิลี่ก็ล่วงไปเรียบร้อยแต่เก็บเวเลสมาได้เหมือนเดิม โอเค ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะ นี่เป็น rank Platinum นะ เพราะว่า rank ไอ้นี่ rank Commander Diamond มันเล่นไม่ได้ เพราะว่ามัน มีคนแบนเยอะ น่าจะเก่งน่าดูนะช่วงเนี้ย น่าจะฮิตน่าดู คนแบนเยอะ หรือมีคนเล่นเยอะเหมือนกัน ก็เลยมาเก็บ rank Platinum เก็บดาวเพื่อไปดัน rank ให้เพื่อนด้วย แล้วเดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปก่อน นะ แต่เหมือนเลนล่างกำลังจะมีประเด็นนะ มันเลนล่างมีประเด็นนะจังหวะนี้ ยังไงเอนโซควงโซ่ไปแล้วจังหวะนี้เกี่ยวโดนสลิม ยกสลิมกลับมากด ulti พุ่งเสียบหน้าไปหนึ่งที แล้วก็พุ่งไปอีกหนึ่งทีเก็บสลิมไปได้ฮะ สวย แล้วแม่งเพิ่งตื่นเลยมาพากเสียงด้วย <laughs>
ปัง
เสียงอาจจะไปแปลกหน่อยนะเพิ่งตื่นเนี่ย เอ้ยเอามังกรก่อน ตีมังกรไหมเก็บมังกรเก็บมังกร เหมือนว่าเลนล่างจะมีประเด็นอีกแล้วนะบวกอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ บวกอะไรกันนักหนาเนี่ยคนภาคมันเหนื่อยรู้ไหมเอาชิบหายเกี่ยวไม่โดนอีก ไม่เป็นไรยังมี ulti นี่แน่กด ulti จังหวะนี้ยังไงยกวีโร่กลับมาพุ่งเสียบมาหนึ่งทีแต่เหมือนว่าจะไม่ไหวต้องถอยกลับก่อนนะฮะจังหวะนี้ แต่เหมือนว่า สลิมจะหิวนะครับผม กด ulti เกี่ยวเข้าไปยกกลับมากด ulti เสียบไปหนึ่งทีสวยฮะเก็บสลิมไปได้ฮะ ถ้าหิวในป้อมแบบนี้ก็จัดการพี่ยากหน่อยนะน้อง มาฟาร์มต่อมา โอ้ระยะพุ่งไกลมาก อะไรวะนะปกติไม่เร็วไม่พุ่งไกลขนาดนั้นนะ ulti อะ เหมือนว่าเลนบนจะมีประเด็นกันอีกแล้วบวกกันเยอะเหลือเกินนะฮะแรงนี้
อาจารย์เอก
ยังไงจังหวะนี้เอนโซเกี่ยวเวเลสไปได้กระโดดเสียบไปหนึ่งทีเรียบร้อยฮะเก็บเวเลสไปได้นะฮะโอ้โหส่วนเอมิลี่ก็เก็บเอรันดอร์ของฝ่ายตรงข้ามไปได้นะ โอ้ คลิปนี้บวกเยอะซะด้วยสิภาคตายแน่ดู
ปัง
เดี๋ยวก็ฟาร์มไปก่อนนะน่าจะเหนื่อยนะดูทรง โทษทีที่บ่นไม่เป็นไรเล่นไอ้ที่แรงแพทินัมมันบวกกันเยอะเลย เล่นยากไปหน่อยมันไม่ได้เล่นยากหรอกแต่แค่มันบวกเยอะมันมีประเด็นกันเยอะนะ แต่เหมือนเลนบนจะมีประเด็นกันอีกแล้วจังหวะนี้ยังไงเอมิลี่ตายไปฮะเกี่ยวโดนดีแลกเก็บดีแลกมาได้หนึ่งตัวฮะ
กัวเสี่ยวเซียน วันนี้คือวันตายของเจ้า โอหังแน่จริงก็เข้ามา
ดูเหมือนเวเลสจะแค้นในช็อตแรกฮะกด ulti เกี่ยวเข้าไปยกเวเลสกลับมาแต่เวเลสยังสู้กลับต่อยังไงเอนโซเสียบเข้าไปเรียบร้อยฮะล่วงคู่ นี่ ดูเวเลสแค้นๆนะเมื่อกี้ แต่มันก็ยังเก็บผมไปได้นะถือว่าใช้ได้เลย แล้วตอนนี้สกอร์เราอยู่ที่ 12-7 นะสกอร์รวม สกอร์ผมอยู่ที่5 ตาย 1 assist 0ยังไม่มี assist เลยอะ kill อย่างเดียวเลย เลนล่างก็ดุเดือดเหลือเกินเนี่ยเลนกลางก็บวกเนี่ยคิกซี่เก็บดีแลกไปได้เนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย แรงนี้มันดุเดือดกันจัง เดี๋ยวเราขึ้นไปทักทายเวเลสกันอีกทีนะมันจะเจอเอรันดอร์ไปด้วยนะฮะ เกี่ยวเอรันดอร์ได้กดเอรันดอร์ยกกลับมาไม่ได้แต่กด ulti เข้าไปแล้วก็ยกเอรันดอร์เก็บ kill ไปได้ฮะต่อไปก็เป็นเวเลสอยู่ในป้อมเอมิลี่กด ulti เข้าในป้อมแล้วจะเตะเวเลสแต่เอมิลี่ตายแต่เอนโซเก็บงานมาได้ครับแล้วก็ตาย จ้ะ ไอชิบหาย เหมือนเลนล่างจะมีประเด็นกันอีกแล้วช่วยหยุดบวกกันสักทีเหอะเหนื่อยวะ จริงเอาเกี่ยวไปโดนดิเกี่ยวโดนคีบอีกโอ้ตายตายเดี๋ยวถอยก่อนทาร่าโดดเข้าไปจังหวะนี้เอาแล้วยังไงสลิมปาหอกโดนเอนโซ stun ไปแต่เอนโซเกี่ยวสลิมแล้วเก็บ kill สลิมมาได้นะฮะแล้วก็ทางด้านทาร่าก็เก็บเอรันดอร์มาได้นะครับผม โอเคเราก็เก็บป้อมล่างมาได้ด้วย คุ้มนะ ก็มันดูเล่นง่ายอ่ะมันดูเล่นง่ายกว่าเดิมนะ ถ้า
สวัสดีครับ
หวัดดี วีโร่เราต้องมา1-1กันหน่อยแล้วแหละได้ข่าวว่าโดนปรับมาด้วยนี่ ฮะ ได้ข่าวว่าโดนปรับมาด้วยนี่จะเก่งสักแค่ไหนกันเชียวขอหน่อยแล้วกัน นี่แน่เรียบร้อยฮะ ก็ดูเล่นง่ายกว่าเดิมเพราะว่าถ้า skill 2ไม่โดนเราก็สามารถกด skill 1พุ่งไปเกี่ยวใช้ ulti เกี่ยวได้ ก็ บวกกันอีกแล้วครับจังหวะนี้ยกสลิมกลับมากระโดดถีบไปหนึ่งทีเรียบร้อยฮะเก็บสลิมไปได้ โอ้เหนื่อยว่ะ อะไรวะเนี่ย เอาละครับเหมือนจะมีประเด็นที่เลนกลางกันอีกแล้วเกี่ยวดีแลกไปได้ฮะกด ulti เข้าไปเก็บดีแลกไปได้ฮะตอนนี้วีโร่ 3-1 ฮะจะไหวหรือเปล่าแต่เหมือนจะมี passive กันตายไว้อยู่ฮะแต่จะรอดไหม
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ไม่รอดอยู่ดีฮะเวเลสเข้ามาเติมฮะเอนโซกด ulti เกี่ยวเข้าไปพุ่งเสียบไปหนึ่งทีเก็บเวเลสไปได้ต่อไปก็เป็นตาสลิมนะฮะโดนเกี่ยวไปหนึ่งทีฟาดไปตายเรียบร้อยฮะเก็บ kill สลิมไปได้ quad kill สวย โอ้ สุดยอด กูทำได้ไงวะเนี่ยแต่เหมือนว่าเอนโซจะหิวจะเอา mega kill ครับแต่โดนป้อมยิงตาย เอาละครับเหมือนจะมีประเด็นกันอีกแล้วเอมิลี่กำลัง 2-1 กับเวเลสและวีโร่นะครับยังไงฮะจังหวะนี้เอมิลี่เก็บวีโร่ไปได้แต่เวเลสหันกลับมาสวนโดนเอนโซเกี่ยวไปหนึ่งทีกดเวนอมเข้าไป แต่โดนเอนโซยกกลับมาได้แล้วเอมิลี่เก็บ kill ไปได้แล้วเอนโซก็ last shot ไปหนึ่ง kill ฮะเก็บเอรันดอร์มาได้ฮะ เอาแหละเหมือนดีเล็กเข้ามาจะเติมฮะแต่ว่าก็โดนเก็บไปได้ครับด้วยใครก็ไม่รู้ครับดูไม่ทัน เอมิลี่เหรอ เอาแล้วครับสลิมโดนเกี่ยวแล้วครับเรียบร้อยฮะ นับได้2 วิ สลิมแตก นับได้2 วิ อะไรวะนะ เป็นเกมที่ดูเดือดกันเลยทีเดียวฮะแล้ววีโร่เกิดมาเอนโซเกี่ยวผิดโดนรถถังกันที่หายแล้ว แต่ไม่เป็นไรฮะมีเพื่อนช่วยอยู่ฮะวีโร่ตายไหมเรียบร้อยฮะวีโร่โดนเอนโซเก็บไปได้แต่เวเลสพยายามหนีฮะพยายามหนีเอาตัวรอดจะรอดหรือเปล่าจะรอดไม่รอดจะรอดไม่รอดแต่เหมือนจะหันกลับมาสวนถ้าไม่หันกลับมาสวนมึงก็ไม่ตายหรอกเวเลสจริงๆ หรือเปล่าวะ นะตอนนี้ ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเริ่มเกิดกลับมาแล้วนะครับแต่ว่าก็โดนเก็บไปทีละตัวเหมือนเดิม เรียบร้อยฮะหายหมดตี้ฮะ เนี่ย ถ้าอยู่กันบ้านดีๆอ่ะก็น่าจะรอดแล้วอ่ะ เออ เย่ จบสักทีโอ้เหนื่อยว่ะ ตอนเล่นมันไม่เหนื่อยหรอกไอตอนลงภาคเสียงตอนเนี้ยเหนื่อยอ่ะจริงๆมันเยอะ ไอ้ปวกกันเยอะมาก แทบไม่ได้พักเลย โอเค เรามาสรุป Enzo กันก็ Enzo ที่โดนปรับใหม่มาก็เล่นง่ายขึ้น ก็ถ้า skill 2เกี่ยวไม่โดนก็ กด skill 1พุ่งไปใช้ ulti เกี่ยวได้ แล้วก็ skill 2ยกกลับมา แล้วก็กด ulti พุ่งกลับมาเหมือนเดิม อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ระยะการพุ่ง ของ ulti มันไกลขึ้นด้วย ก็น่าจะเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะแล้วตอนนี้ก็ได้ quad kill ไปด้วย สวย ได้ MVP ด้วยฮะ quad kill ขนาดนี้ไม่ MVP ก็ไม่รู้แล้วแหละ โอเคเรามาสรุปสกอร์รวมเกมนี้กัน สกอร์รวมเกมนี้อยู่ที่ 38-15 สกอร์ผมอยู่ที่ 18 ตาย 3 assist 4 แล้วก็MVP อยู่ที่ 14.0 damage 27% นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไปละ เหนื่อย รีบๆจบ เหนื่อย ไม่ไหวแล้ว